อ่าก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ผมลงสูตรหลักหน่วยล่างนะเทียบชนกันสองสูตรไปแล้ววันนี้นะครับมาดูหลักสิบล่างนะฮะหลักสิบล่างเทียบชนกันสามสูตรเลยนะสมาชิกนะหลักสิบล่างเทียบชนกันสามสูตร ครับ ก็จะเป็นหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะสูตรที่หนึ่งนี้สูตรที่สองหลักสิบล่าง ตัวเดียวฮะสูตรที่สามนี่ก็หลักสิบล่างตัวเดียวเหมือนกันฮะชนกันหกอ่าผมย้อนให้ดูหกงวดก็ชนกัน ทุกงวดเลยนะครับ ที่หลักสิบล่างนะฮะแล้วผมก็ใช้จริงด้วยนะชุดสรุปนะครับ ชุดสรุปผมใช้จริงผมนำสามสูตรนี้ไปใช้จริงนะ ตัวชนนี่แหละนะสมาชิกนะ นะก็ นะฝากนะติดตามด้วยนะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะสูตรใหม่ นะครับ เป็นสูตรใหม่แต่ผมก็ใช้จริงนะทั้งสามสูตรเลยนะสมาชิกนะ ที่ นะหลัก ครับที่หลัก สิบล่างนะครับที่หลักสิบล่าง สูตรที่หนึ่งนะนี่สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง อันนี้สูตรที่สาม นะก็จะเทียบชนกันชนกันสามสูตรนะเป็นสูตรใหม่ทั้งสามสูตรเลย อ่ะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะสมาชิกนะช่อง แอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือน นะฮะเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวสมาชิกเองนะครับ อ่ะ มานะครับเริ่มคำนวณงวดแรกกันนะครับ หลักสิบล่างนะเทียบชนสามสูตรงวดที่หนึ่งสูตรแรกได้ห้ากับแปดสูตรที่สองได้เลขห้าสูตรที่สามได้เลขห้าชนกันที่เลขห้านะสามสูตรพ้นออกห้าแปด ครับพ้นออกห้าแปด อ่ะหลักสิบล่างนะตัวชนก็คือเลขห้า ครับ ทั้งสามสูตรเลย ครับ ที่สิบล่างนะครับสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ ถูกงวดที่หนึ่งที่สิบล่าง เอาต่องวดที่สองนะสมาชิกนะงวดที่สองสูตรหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวได้หนึ่งกับสี่สูตรที่สองได้เลขสี่สูตรที่สามได้เลขสี่ครับผลออกสี่เจ็ด อ่ะหลักสิบล่างก็ ชนกันที่เลขเจ็ดเอ้ยชนกันที่เลขสี่นะครับ ผลออกสี่เจ็ดอ่ะเลขสี่ก็มาที่หลักสิบล่าง ครับตามสูตร ถูกงวดที่สองครับ เอามาต่องวดที่สามนะงวดที่สามสูตรหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะสูตรที่หนึ่งได้เก้ากับสองสูตรที่สองได้เลขเก้าสูตรที่สามได้เลขเก้าครับผลออกเก้าสอง ครับก็ เลขเก้า ตัวชน อ่ะถ้าใครนะชอบสูตรใหม่ นะครับสมาชิกนะถ้าใครชอบสูตรใหม่ก็ พิจารณาเอานะฮะถ้าชอบนะ เดี๋ยวคอยดูตัวเลขว่างวดนี้จะได้ตัวเลขตัวไหนนะ นะสูตรนะครับมันทำได้หมดนะสมาชิกนะสูตรนี้มันทำได้หมดทุกตัว นะฉะนั้นผมอยากให้สมาชิกโฟกัสไปที่ตัวเลขมากกว่านะครับเพราะตัวเลขในแต่ละงวดนี้สมาชิกอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นงวดนี้นะหลักสิบล่าง นะครับ มัน ชนกันนะมันชนกัน งวดที่จะถึงนี้ชนกันนะฮะแต่จะชนกันตัวไหนเดี๋ยวดูนะฮะสมาชิกนะถ้าสมาชิกไม่ชอบ ตัวเลขเดี๋ยว นะครับค่อยไปพิจารณาเอานะฮะเอามาต่อกันงวดที่สี่นะสูตรหลักสิบล่างนะสามสูตรนะชนกันสามสูตรสูตรแรกหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้แปดกับหนึ่งสูตรที่สองได้เลขแปดฮะสูตรที่สามนี่ก็ได้เลขแปดผลออกแปดศูนย์ ครับ แปด ครับ ก็มาที่หลักสิบล่างนะถูกเป็นงวดที่สี่นะถูกงวดที่สี่ที่หลักสิบล่าง สูตรนี้ฮะมันมีเข้ามีหลุดนะสมาชิกนะให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าสูตรหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้สองกับห้าสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองได้เลขห้าสูตรที่สามได้เลขห้าอ่ะผลออก อ่าห้าห้าก็หลักสิบล่างงวดนี้มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลย แต่ก็เอาที่หลักสิบนะตามสูตร นะ ถูกเป็นงวดที่ห้า ถ้าสมาชิกนะดูแล้วมันโอ้มันแม่นเกิน นะครับ มันแม่นแม่นจริงๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ก่อนหวยออกไม่เห็นนะไม่เห็นอยู่แล้วฮะเพราะว่าผมบอกไว้แล้วว่ามันเป็นสูตรใหม่นะฮะเพราะสูตรเก่ามันหลุดไงฮะ นะครับมันเป็นสูตรใหม่นะฮะผมก็สูตรมันหลุดสูตรเก่าผมก็นำสูตรใหม่มา ทำให้สมาชิกดูนะครับถ้าสมาชิกไม่ชอบนะสูตรประเภทนี้ นะสูตรแม่นจริงๆแบบนี้นะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะผมทำตามสูตรนะสมาชิกผมทำตามสูตรเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับไม่มีอ้างอ่าไม่มีมั่วตัวเลขนะมี มีสูตรอ้างอิงนะครับมีสูตรนะครับอ้างอิงก่อนหวยออก นะครับคิดตามสูตรนะครับไม่มีมั่วตัวเลขนะฮะส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่มาอันนี้เป็นหน้าที่ของสมาชิกที่เข้ามารับชมสูตรจะนำไปพิจารณาเอาเองถูกผิดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะครับสมาชิกนะเอามาต่อกันสิบล่างชนสามสูตรนะฮะสูตรที่หนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวได้สี่ เจ็ดฮะวันที่ผ่านมา สูตรที่สองได้เจ็ดตัวเดียวสูตรที่สามก็ได้เจ็ดตัวเดียวระหว่างสูตรที่สามกับสูตรที่เอ้ยสูตรที่สองสูตรที่สามนี้ นะครับ เป็นเลข เด่นสิบล่างตัวเดียวนะฮะ มันชนกัน ฮะตัวเดียวทั้งหกงวดเลย แต่มันคนละสูตรนะคนละสูตรเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะฮะสมาชิกนะอ่ะ ชนกันที่เลขเจ็ดพ้นออกเจ็ดสามนะฮะงวดที่ผ่านมา ก็ ชนกันที่เลขเจ็ด ถูกนะฮะ งวดที่ผ่านมา อ่าเลขเจ็ด อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนชนกันตัวไหน อ่าไปดูฮะวิธีคิดวิธีทำนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน อ่ะ นี่ครับวิธีทำอันนี้ สองตัวพันหนึ่งตัวนะสูตรแรกนะครับวิธีทำนำหลักร้อย บนหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง นะครับ บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขหกคงที่นะครับอ้าวบวกกันดูแปดบวกสี่ลงท้ายด้วยเลขสอง นะสองบวกห้าลงท้ายเลขเจ็ดนะเจ็ดบวกห้าลงท้ายเลขสองนะสองบวกหก คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขแปดเป็นตำแหน่งแรกนะครับที่หลักสิบล่างสูตรที่หนึ่ง แปดบวกเพิ่มไปหนึ่งอ่าไปสามแต้มก็เลขหนึ่งอ่ะ หลักสิบล่างนะฮะได้แปดกับหนึ่งฮะสูตรที่หนึ่งนะได้แปดกับหนึ่งสองตัว อ่ะมาดูสูตรที่สอง นะ หลักสิบล่างตัวเดียวสูตรที่สองนะ <coughs> วิธีทำนะ นำหลักพันหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสาม ตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ มาบวกเลขเจ็ดคงที่ นะครับ เอาบวกกันดูนะฮะ ห้าบวกแปด ลงท้ายเลขสามนะ สามบวกสามลงท้ายเลขหก หกบวกศูนย์ก็ได้หก หกบวกศูนย์ก็ได้หก หกบวกแปดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกศูนย์นะสี่บวกศูนย์ ลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเจ็ดคงที่สี่บวกเจ็ดคงที่ลงท้ายเลขหนึ่งอ่า สูตรที่สองนี่ชนกันแล้วฮะที่เลขหนึ่งนะสมาชิกนะชนกันแล้วที่เลขหนึ่ง ครับอ่ามาดูนะสูตรสุดท้ายวิ่ง หลักสิบล่างตัวเดียวนะครับ วิธีทำนะนำหลักแสนหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักหมื่นอีกสองครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกนะครับมาบวกหลัก ร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขเก้าคงที่ ครับ ก็จะได้หลักสิบล่างตัวเดียวสูตรที่สองนะครับด้วยสูตรที่สามนะเอาบวกกันดูศูนย์บวกสองท้ายเลขสอง สอง สองลงท้ายเลขสี่ สี่ สี่เป็นแปด แปด สี่ลงท้ายเลขสอง สองบวกแปดลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้า ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้า ห้าบวกสี่ก็ได้เก้า เก้าบวกเก้า คงที่นะครับก็จะลงท้ายเลขแปดอ่างวดนี้สมาชิก ตัวเลขนี่ไม่ชนกัน แปด สองตัวแล้วก็หนึ่ง สองตัว นะแล้ว ใครที่นะครับได้ดูชุดสรุปของผมแล้วนะผมวางเลขหนึ่งกับเลขแปดเนี่ยไว้ที่หลักสิบล่างนะชุดสรุปผมนะ ครับที่เก้าชุดอะชุดเต็มอะ เดี๋ยว นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปสรุปอีกช่องหนึ่งอ่ะพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้เดี๋ยวผมมาสรุปช่องนี้ให้ ผมนะจะเน้นที่หนึ่งกับแปดที่หลักสิบล่างนะสมาชิกนะ แล้วผมเน้นไปแล้วแหละแต่ผมจะนำตัวที่ผมเน้นอีกทีหนึ่งจากเก้าชุดก็จะเหลือประมาณสี่ชุดนะไปรวมบินกับสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะก็พรุ่งนี้เมื่อลืนนี้นะฮะสมาชิกนะก็คอยติดตามกันชุดสรุปนะอ่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะ สูตรที่หนึ่งนะแปดหนึ่งนะสูตรที่หนึ่ง แปดหนึ่ง สูตรที่สองหนึ่งสูตรที่สามแปดนะ <coughs> ก็ชนกันที่หนึ่งกับแปดนะฮะงวดนี้ที่หลักสิบล่างอ่ะลงจริงให้งวดแรกนะงวดประจำวันที่หนึ่งทับสี่ ทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะชนทั้งสองตัวเลยทั้งแปดทั้งหนึ่งนะครับอาจจะมาไหมก็ฝากสมาชิกพิจารณานะครับ เมื่อเร็วนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวมาส่งท้ายกันด้วยสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ค่อยมาสรุปกันนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ